เหมียวไก่เหมียวไก่เด็กวัดโป่งชัย ครับดูชีวิตน้องเหมียวน้องไก่เด็กวัดโป่งชัย อยู่กันกับธรรมชาติชนบท พุทธสถานวัดโป่งชัยตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางกันเนาะ <laughs> วันนี้ได้ กินอาหารเช้าและ กินอาหารเช้าหลวงปู่เอาอาหารมาให้น้องไก่กิน ส่วนน้องเหมียวกินแล้ว เหมียวกินแล้วเหมียวกินเรียบร้อยแล้ว ส่วนหลวงปู่นะยังไม่ได้ฉันเลย <laughs> ปู่นั้นไม่ได้ฉันเลยเนาะต้องให้น้องเหมียวน้องไก่ กินก่อนนะ อยู่ตรงนี้ลูกเนอะเดี๋ยวปู่ไปดูน้องเต่ากันนะลูกนะ ไม่ต้องตามไปนะ ถ้าไปเดี๋ยวถ้าไม่ให้ไก่ก่อนเดี๋ยวไก่ตามไปทางนู้นไปแย่งอาหารเต่ากินหมดเนาะเขาก็ขอนำภาพบรรยากาศ ช่วงเช้าๆ น้องเหมียวน้องเต่าน้องไก่ เด็กวัดปงชัยกินข้าวกันเนาะ วันนี้ก็มีภารกิจต้องไปเดี๋ยวเราเสร็จจากนี้แล้วต้องรีบไปแล้วเนาะไปไป ร่วมงานบุญ บรรพชาอุปสมบทพระภิกษุสามเณรพระฤดูร้อน วัดบ้านแป้นตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางเนาะก็เข้าไป ช่วยดูแล ดูนิดนิดหน่อยช่วยๆกันเนาะคนละ เล็กคนละน้อยดูกันไปดูแล พระสุธรรมเนียนไปเนาะก็ขอยุติคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ขอ อำนวยพรให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาที่ใดขอได้ทุกความมุ่งมั่นปรารถนาทุกการทุกท่านทุกคนเทิน ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เท่านี้ก่อนเนาะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปโชคดีมีสุข ทุกกันทุกคนทุกท่านสาธุ